นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ขอนอบน้อมพระธรรมขอนอบน้อมพระสงฆ์ ขอโอกาสครูบาอาจารย์เพื่อนสัตมิก ในการกล่าวธรรมกถาในช่วงค่ำของวันนี้ ขอเจริญพรไปยังศรัทธา สาธุชนผู้ใคร่ในการประพฤติปฏิบัติ หลวงพ่อบุญชูของเราได้ อาราธนาไว้ นะก่อนที่จะ พูด ให้กล่าวพระสูตรสูตรหนึ่ง สูตรสั้นๆนิดหนึ่ง ขอโอกาสญาติโยม ครั้งนี้ก็ เพิ่งจะแวะเวียนมานะหายไปนาน นะหายไปนานหลายเดือน รู้สึกจะ ว่าเป็นปีแล้วมั้งเนาะไม่ค่อยได้มาเลยนะตั้งแต่กลับไปอยู่ที่บ้าน มาก็รู้สึกจะ ครั้งนี้แหละนะ ครั้งสองครั้ง วันนี้ครั้งนี้ก็ได้มีโอกาส นะมีภารกิจ ที่หลวงพ่อเจ้าวาดคือพระอาจารย์วรพจน์อุปสันโต ได้นิมนต์ไว้ แล้วก็ มาเยี่ยมมาเยือนวัดนี้ด้วย ไว้ง่ายมาใช้งานไว้ง่าย มาใช้งานแต่ก็เตรียมใจให้ท่านใช้งาน เป็นครูบาอาจารย์เป็นหลวงพ่ออย่างที่เราได้ มาอยู่อาศัยในสถานที่แห่งนี้นะก็ให้ความเคารพนับถือ นะโดยเฉพาะหลวงพ่อเองก็เป็นประธานมูลนิธิเครือข่ายพุทธบริษัทรักษาธรรมวินัย นะเป็นศูนย์กลาง ในการเผยแผ่ นะก็มาทำงานช่วยท่าน เอาละไม่พูดมากนะ เข้าเรื่องเลยนะพระสูตรที่หลวงพ่อพระมหาบุญชู อยากจะเอามา เล่าให้โยมได้ฟังแล้วก็ได้ออกอากาศ ก็ได้ทราบดีว่า วัดป่าบุญคุ้มเกล้ากำลังก่อสร้าง พระเจดีย์นะซึ่งก่อสร้างเสร็จไปแล้ว เสร็จไปแล้วรอที่จะ บางส่วน นะโครงสร้างใหญ่ๆก็เสร็จไปแล้ว เหลือรอบนอกนะที่จะต้อง ประดับตกแต่งหรือว่าทำให้ น่าดูน่าชมยิ่งขึ้นไป นะเป็นส่วนถนน ส่วนปรับพื้นดินเทคอนกรีตเป็นต้น หลวงพ่อก็เลยอยากจะ นำเรื่องนี้แหละนะมาเล่าให้ฟังแล้วก็ออกอากาศให้ญาติโยมได้ฟัง เผื่อใครอยากจะทำบุญประเภทนี้บ้างว่าอย่างนั้นนะ พระสูตรนี้ชื่อว่าวนโรปสูตร เรื่องมีอยู่ว่า เทวดาเข้ามาทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า ในช่วง มัชฌิมยามกลางคืนนี่เนี่ย พวกเรานอนหมดแล้ว ประชาชนคนธรรมดานอนหมดแล้ว เหลือพวกไหนที่ไม่นอน ดึกๆนี่ คนธรรมดานี่พวกทำงานนี่นอนหมดแล้ว สองสามทุ่มก็นอนกันแล้วจะได้ตื่นเช้าไปทำงาน เอาเรี่ยวเอาแรงไว้ ส่วนคนที่ ไม่นอนกลางคืนไม่หลับนะ ก็จะมี มีไม่กี่จำพวกหรอก ที่ไม่นอนกลางคืนนะนะ ที่ไม่นอนกลางคืนก็ จำพวกหนึ่งก็นักปฏิบัตินั่นแหละ ตอนจะตื่นมาช่วง ดึกๆค่อนคืนดึกๆมาทำความเพียร พระพุทธเจ้าของเราก็เหมือนกันหลังจากที่ ตอน บ่ายๆก็แสดงธรรมให้ญาติโยมฟังค่ำๆก็แสดงธรรมให้ภิกษุภิกษุณีฟังสามเณรฟัง ดึกขึ้นมาหน่อยก็ ตอบปัญหาเทวดา ในเรื่องนี้ก็เหมือนกัน เทวดาก็มาทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรงค่อนดึกแล้ว เงียบสงัดแล้วเป็นกิจวัตรประจำวันเลยนะที่พระพุทธเจ้าจะต้องตอบปัญหาเทวดา เทวดาก็เลยมาทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ชนพวกไหนมีบุญโยมจำไว้ให้ดีคำถาม ชนพวกไหนมีบุญ เจริญในการทุกเมื่อทั้งกลางวันและกลางคืน คนมีบุญนะ คนพวกไหนล่ะจึงจะเรียกว่ามีบุญ มีบุญแล้วอย่างไรจะชื่อว่าเจริญทั้งกลางวันกลางคืน ชนพวกไหนตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วย ศีลเป็นผู้ไปสวรรค์ มีสองคำถามใหญ่ๆว่าชนพวกไหนที่ชื่อว่ามีบุญแล้วเจริญในการทุกเมื่อทั้งกลางวันกลางคืน แล้วก็ชนพวกไหนที่ตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีล ก็จะเป็นผู้ไปสู่โลกสวรรค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เลยตรัสตอบว่า ชนเหล่าใดได้สร้างอาราม มันเกี่ยวกับอะไรกับมีบุญแล้วเจริญบุญทุกเมื่อสร้างวัดสร้างวา สร้างอาราม อารามแปลว่าสวนดอกไม้สวนผลไม้ อารามะนี่นะ ชนเหล่าใดให้สร้างอารามสวนดอกไม้สวนผลไม้ ปลูกหมู่ไม้ ปลูกต้นไม้ใหญ่ ใช้ เพื่ออาศัยใช้ร่มเงา มันไม่เหมือนกันนะไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยไม้ผลเนี่ย มันก็ไม่โตพอจะได้อาศัยร่มเงาหรอกประดับที่สวยเฉยๆหรอกไปอาศัยก็ไม่ได้ มีแต่นกหรอกไปอาศัยทำรัง แต่ว่าอันนี้ก็เรียกเป็นเป็นการสร้างอารามนะประดับสวนก็แล้วกัน ประดับวัดนะนะ การปลูกต้นไม้ก็ใช้ต้นคือต้นไม้ใหญ่เพื่อจะอาศัยร่มเงา ต่อไปก็สร้างสะพาน สร้างสะพาน และชนเหล่าใดให้โรงน้ำเป็นทาน สร้างสะพานด้วยตั้งโรงทานโรงทานคือน้ำ โรงน้ำน้ำทาน นะโรงน้ำเป็นทาน ของพวกเรานี่มีจังกฐินเนี่ย มีโรงทานโรงอาหารเป็นโรงทาน แต่ ในที่นี้ท่านบอกว่าสร้างโรงน้ำดื่มไว้ด้วย ใครไปเที่ยวไปเที่ยวมาก็จะได้ดื่มน้ำของเรา ในสมัย ภาคกลางมีหรือเปล่า ในอีสานมีนะสมัยก่อน มี เรียก แอ่งน้ำ ที่เป็นเครื่องปั้นดินเผาตั้งไว้หน้าบ้าน ตั้งไว้หน้าบ้านแล้วก็มีแก้ว ตักน้ำจนเต็มเต็มใส่เต็มน้ำฝนนี่แหละตักตั้งไว้หน้าบ้านทำที่ตั้งไว้ นะทำที่ตั้งไว้แล้วก็เอา เอาฟางผูกฟางเป็นวงกลมนะเพื่อรองก้น ภาษาอีสานว่าหมออูหมอแอง แอ่งน้ำก็ตั้งไว้เพื่อใครผ่านไปผ่านมาก็ได้กินกัน โดยไม่หวงนะไม่หวงหมดแล้วก็ตักมาใหม่เจ้าของบ้านนั่นแหละหมดแล้วก็ตักใหม่นะแล้วพวกอาตมาก็ได้ได้กินบ่อย ทำไมถึงกินบ่อย ก็ไปเล่นคุกฝุ่นอยู่ทางนั้นน่ะหิวน้ำก็กินน้ำนั่นแหละ ใครตักไม่รู้แหละ ไม่ได้ขอบคุณด้วยซ้ำไปรู้แต่ว่าหิวเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้นแหละ หิวเมื่อไหร่ก็ไปเปิดกินเมื่อนั้นแหละ นี่ก็เรื่องของการสร้างสะพานและก็สร้างโรงน้ำดื่ม ให้เป็นทาน ยังไม่พอเท่านั้น ให้สร้างบ่อน้ำมาอย่างนั้น สร้างบ่อน้ำบ่อน้ำดื่มนี่นะสร้างบ่อน้ำดื่ม สมัยก่อนก็เป็นน้ำฝนบ้างขุดบ่อเพื่อเป็นน้ำดื่มบ้าง น้ำ น้ำดื่มก็ใสสะอาดเย็นสนิทเลยล่ะน้ำดื่มที่เป็นบ่อน้ำไม่ต้องกรอง จะมีกบมีเขียดตกลงไปบ้างก็ก็ไม่เป็นไร เอาถังเอา เอาเชือกไปตักขึ้นมานะก็มาดื่มกินกันก็ก็อร่อยก็ก็ก็พอได้อยู่ ไม่เห็นมีใครตายเพราะโรคนิ่วนี่ล่ะ น้ำอย่างนั้นนะนะ ทุกวันนี้ก็ไม่กล้ากินแล้ว นะไม่กล้ากินแล้วเพราะว่า ยาฆ่าหญ้ายาอะไรบ้างมันซึมลงไปในดินว่าอย่างนั้น เดี๋ยวละนี้พูดถึงขุดบ่อน้ำสร้างที่พักอาศัยทีนี้ นะจะเป็นที่พักอาศัยริมทางในสมัยครั้งพุทธกาล คนบ้างมีสีสุขหน่อยปรารภบุญ ทำยังไงถึงจะได้บุญน้อก็เลย สร้าง เขามีที่ของเขา สร้างอาคารสักอาคารหนึ่งเป็นที่หลับนอนของยาจกบริโภคขอทาน ของคนเดินทาง มีเตาทำอาหาร เป็นโรงทานนั่นแหละเป็นโรงเตี๊ยมโรงทานเป็นโรงแรมก็ได้ เป็นที่พักค้างแรมของผู้คนเดินทาง ก็เข้าไปอาศัยได้ คนมีบุญเขาคิดอย่างนี้นะเขาคิดว่า เขาก็มั่งมีสีสุขดีแล้ว ทำไงถึงจะเผื่อแผ่ความสุขไปถึงบุคคลที่ ยังไม่ถึงความสุขกับเหมือนกับพวกเรา ก็พวกยาจกบริโภคขอทานคนบดเสบียงคนหลงทางนั่นแหละคนที่พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้รับความสุขเหมือนเรา เรานั้นอยู่ดีสบาย มีที่นั่งที่นอนหมอนมุ้งสบาย นะมีคนใช้คอยรับใช้สบายไม่ขัดไม่สน นะก็ปรารถนาบุญก็ทำบุญอย่างนี้ ไม่มีใครบอกหรอกเขารู้เองนะบัณฑิตเขารู้เองว่า สิ่งไรควรสิ่งไรไม่ควรเขารู้ว่าทรัพย์สมบัติเนี่ย เป็นเหมือนกับบ่อน้ำ ทรัพย์สมบัติของเราเนี่ยที่หามาเก็บไว้เนี่ย เป็นเหมือนบ่อน้ำ บ่อน้ำนั้นเนี่ย ไม่มีใคร คือถ้าโยมไม่ใช้สอย ไม่ไม่ใช้สอยทรัพย์สมบัติให้เกิดประโยชน์ ทรัพย์นั้นจะมีค่าอะไรไหม ไม่มีค่า หามาไว้ ไว้ทำไม ไว้ไปหาหมอ อืมไม่เสียค่าหมอค่ารถค่าลาไปหาหมอ มีแสนหมื่นล้านก็ไปไปหาหมอ แค่นั้นเอง แล้วก็ซื้อ ทุกสิ่งอย่างมาบำรุงบำเรอความสุขเท่านั้นเองแต่นักปราชญ์ราชบัณฑิตผู้มีปัญญาเขาไม่ทำอย่างนั้นเขาเห็นว่าทรัพย์สมบัติที่หามาได้ ถ้าไม่ใช้จ่ายก็เหมือนกับบ่อน้ำที่ที่ใสสะอาด แต่ไม่มีใครลงไปใช้สอยเพราะว่าอะไรทำไมถึงคนถึงไม่กล้าลงไปใช้สอยเพราะว่ามันมียักษ์น้ำอยู่ มียักษ์น้ำเฝ้าอยู่ ใครลงไปไม่ได้ยักษ์น้ำมันจะจับกิน เหมือนกัน ไอ้ตัวยักษ์นี่ก็คือเหมือนกับความตนีนั่นแหละ ตัวยักษ์ที่ว่านี่นะ ยักษ์ก็เหมือนกับความตนี คือไม่ให้ใคร นะให้ใครไม่ได้ มีแต่ว่าให้ใครไม่ได้บ่อน้ำที่ใสสะอาดแต่ไม่มีใครเข้าไปใช้สอยก็ เปล่าประโยชน์ใช่ไหม อย่างคนมีปัญญาก็สร้างบ่อน้ำสร้างที่พักอาศัย จนเหล่านั้นแหละย่อมมีบุญ คนเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าผู้มีบุญใหญ่ แล้วอย่างไรจึงจะชื่อว่าเจริญในการทุกเมื่อทั้งกลางวันกลางคืนคนเหล่านี้มีบุญแล้ว สร้างอารามปลูกไม้ดอกไม้ประดับ สร้างสะพาน สร้างโรงน้ำดื่มบ่อน้ำ ที่พักอาศัย อุทิศถวายไว้ในวัดนั่นแหละ พระก็ได้ใช้โยมมาวัดโยมก็ได้ใช้ก็ได้บุญ และนึกนึกถึงเมื่อไหร่ก็ได้บุญไอ้ที่ว่าชนเหล่านั้นย่อมมีบุญเจริญในการทุกเมื่อทั้งกลางวันและกลางคืนเนี่ยท่านหมายความว่า เมื่อเรากระทำสิ่งเหล่านี้ที่ว่ามาแล้วเนี่ยนะมีการสร้างอารามเป็นต้นเนี่ยจนถึง สร้างที่พักอาศัยกุฏิก็ดี ที่พักริมทางก็ดี เพิงหมาแหงนก็ดีแหละก็ชื่อว่าที่พักอาศัยทั้งนั้นแหละ พอสร้างเหล่านี้ถวายแก่พระคุณเจ้าถวายแด่พระสงฆ์บ้าง นะเอาวันนี้เอาพูดถึงพระสงฆ์เป็นหลักเนาะทำให้กับคนวิญญาณจกบริโภคขอทานก็ก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นเมื่อระลึกนึกถึงบุญที่ ที่กระทำแล้วเนี่ย ระลึกนึกถึงอยู่เนืองๆการระลึกนึกถึงอยู่เนืองๆนั่นแหละชื่อว่าบุญก็เจริญ ทั้งกลางวันกลางคืน กลางวันถ้าคิดถึงนะ ท่านบอกว่ามันมีเหตุให้ มีเหตุขัดขวางให้เราไม่นึกถึงบุญกุศลของตัวเอง มีเหตุขัดขวางนะ อะไรคือเหตุที่เข้าไปขัดขวางการระลึกนึกถึงบุญของเรา ท่านว่าอะไรท่านบอกว่า เมื่อเราไปตรึกถึงอกุศลวิตก อกุศลวิตกมีกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกเนี่ย ถ้ากลางวันเราไปตรึกถึง อกุศลวิตกหรือมี นิวรณ์กุ้มรุม นิวรธรรมกุ้มรุม มีอะไรบ้างล่ะนิวรณ์วิตกสามก็ว่าไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย กามวิตกพยาบาทวิตก แล้วก็ วิหิงสาวิตก วิหิงสานี่คือคิดถึงการเบียดเบียน ต่อไปก็พูดถึง นิวรณ์ห้า ถ้ากลางวันเราไปนึกถึงนิวรณ์ห้าเรามีนิวรณ์ห้ากุ้มรุมครอบงำจิตใจเราเนี่ย การระลึกถึงบุญของเราก็ก็จะไม่เกิดขึ้น มีอะไรบ้างล่ะ มีกามฉันทะนิวรณ์พยาบาทนิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์อุทธัจจกุกุจจะนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์พวกนี้ เมื่อเรานึกถึงตอนกลางวันนะ มีอกุศลกลุ่มรุมก็แล้วกันแหละ บุญก็ไม่เกิดขึ้น นี่นี่จำพวกหนึ่งนี่ที่ทำให้เราบุญไม่เกิดขึ้นทั้งกลางวันกลางคืน ต่อไปท่านบอกว่า หรือว่าเมื่อนอนไม่หลับ คนนอนไม่หลับนี่ คำว่านอนไม่หลับนี่ไม่ใช่นอนนึกนึกถึงบุญนะ นอนไม่หลับนี่ฟุ้งซ่านนะ คนที่นอนไม่หลับเรียกว่าคนฟุ้งซ่านนะ มันทำไมถึงนอนไม่หลับ บางคนอยากเอามือเอามือก่ายหน้าผากไม่พอนะ อยากเอาเท้านะเกาหน้าก่ายหน้าผากอีกมันมันคิดไม่ตกอะนะ <laughs> สองมือไม่พอนะสองมือก่ายสองมือนะ อยากจะเอาเท้ามาก่ายอีกนั่นแหละคือมันคิดไม่ตกมันฟุ้งซ่านรำคาญใจเรียกว่านอนไม่หลับกันแล้วกันอันนี้ก็บุญก็ไม่เกิดขึ้นนะ ท่านว่าอย่างนั้นนะ เมื่อไม่ตึกถึงอกุศลวิตกหรือ เมื่อไม่หลับนะบุญย่อมเจริญถ้าถ้าเราไปไปไปตรึกถึงอกุศลวิตกหรือว่านอนไม่หลับแล้วก็ หันมาเนี่ยมาระลึกนึกถึงก็จะมีสองอย่างแหละถ้าระลึกถึงบุญก็ก็เป็นบุญไปแหละถ้าใจเป็นจิตเป็นกุศลก็บุญก็เกิดขึ้นนั่นแหละแต่ละเมื่อเชื่อวันเนี่ยนะ แต่ถ้าว่าชั่วโมงใดก็ตามแหละที่เกิดอกุศลกุ้มลุมก็ ใจก็เป็นอกุศลเป็นบาปเป็นบาปมันก็ระลึกนึกถึงเจริญบุญไม่ได้ ระลึกนึกถึงถนนหนทางต้นไม้ใบหญ้า การสละบริจาคของเราที่สละบริจาคไปแล้ว ในวัดนั้นๆระลึกไม่ได้ เมื่อระลึกไม่ได้บุญก็ไม่เกิดขึ้นบุญก็ชื่อว่า ไม่ได้เจริญทั้งกลางวันทั้งกลางคืนคำว่าบุญเจริญย่อมเจริญทั้งกลางวันกลางคืนก็เพราะว่า เราได้ระลึกนึกถึงอยู่เนืองๆเนี่ยคำนี้นะ คำว่า บุญย่อมเจริญทุกเมื่อเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงไม่เอาเนื้อความนี้ว่าในการใด ย่อมระลึกถึงระลึกถึงบุญนะระลึกถึงบุญเว้น เว้นตอนที่เราไปตรึกถึงอกุศลวิตกนั่นแหละบุญก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ตอนไหนที่ระลึกถึงบุญที่เรากระทำไปแล้วมีการสละบริจาคเป็นต้นเนี่ยอย่างนั้นแหละชื่อว่าบุญเจริญทุกเมื่อทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนี้ในพระสูตรนี้ทำมาอย่างนั้น ตัวนั้นที่สองท่านบอกว่า ชนเหล่านั้นตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นผู้ไปสวรรค์ ก็จะมีสองคำถามเนาะ คำว่าตั้งอยู่ในธรรมเนี่ย ถ้าจะพูดแล้วก็ คำว่าธรรมก็กินความกว้าง ชื่อว่าธรรมเนาะทำดีก็ ทำดีก็มี ทำชั่วก็มีทำดำทำขาวอย่างเงี้ย มันมีเป็นประมาณนี้คำว่าธรรมเป็นประมาณนี้ แต่ในที่นี้เนี่ยชื่อว่าผู้ตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลเนี่ย ธรรมก็เป็นศีลเหมือนกันศีลก็เป็นธรรม นี่เข้าใจไหม การประพฤติในศีลก็ชื่อว่าประพฤติในธรรม อย่างนี้ การประพฤติในศีลก็ชื่อว่าประพฤติในธรรมการประพฤติธรรมก็ชื่อว่า ประพฤติศีลเหมือนกันเป็นคำของกันและกันได้ หรือว่าธรรมะหมวดอื่นๆแต่ในที่นี้ท่านบอกว่าชนเหล่านั้นตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีล ท่านก็ขยายว่า ก็อันเดียวกันนั่นแหละ ธรรมก็ชื่อว่าศีลศีลก็ชื่อว่าธรรมในที่นี้ หรือจะเป็นการประพฤติ ธรรมอย่างอื่นมีการเจริญกุศลกรรมบทสิบเป็นต้นอย่างนี้ก็ชื่อว่าประพฤติธรรม นะแล้วก็เมื่อประพฤติธรรมเหล่านี้กุศลกรรมบทสิบเนี่ย ก็ชื่อว่าเราก็สมบูรณ์ด้วยศีลเหมือนกันกุศลกรรมบทสิบก็เป็นก็ชื่อว่าศีลได้เหมือนกัน แล้วเมื่อ ตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลแล้วตายไปก็ บันเทิงในสวรรค์ ก็เป็นประมาณนี้ นี่เป็นคำถามของเทวดา มาถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าคนเหล่าไหน มีบุญเจริญในการทุกเมื่อทั้งกลางวันกลางคืนชนพวกไหนตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นผู้ไปสวรรค์ ตั้งอยู่ในธรรม ตั้งอยู่ในศีล เจริญบุญเจริญกุศลทุกเมื่อเชื่อวันอย่างนี้ก็ ที่ดังที่ได้อธิบายไปแล้วนี่ก็เป็นพระสูตรสั้นๆชื่อว่าวนโรปสูตรในการ ที่บอกว่า บุญของเราเจริญทุกวันทุกวันเจริญทุกคืนทุกวันเนี่ยทั้งกลางวันกลางคืนนี่มันคืออะไร ก็คือนี่แหละระลึกนึกถึงบ่อยๆกลางวันก็ระลึกนึกถึงบุญของตัวเองกลางคืนก็ระลึกนึกถึงที่ชื่อว่าทั้งกลางวันกลางคืน มีคนบอกว่าเราปลูกต้นไม้ เราปลูกต้นไม้ คนเข้าไปอาศัย เราก็ได้บุญแล้ว เราปลูกต้นไม้ไว้โตขึ้นโตแล้ว มีร่มเงาพอที่จะอาศัยได้ก็มีคนเข้าไปอาศัยเมื่อมีคนเข้าไปอาศัยเราก็ชื่อว่าเราได้บุญแล้ว อันนั้นก็เป็นบรรยายในยะหนึ่งแต่ในที่นี้คำว่าบุญนึกถึงทีไรก็บุญเจริญในกลางวันกลางคืนก็หมายความว่า ไม่ใช่ว่ามีคนไปใช้สอยของเรานะ เราละเลิกนึกถึงบุญเมื่อไหร่นั่นแหละ ละเลิกนึกถึงการสละบริจาคของเราเนี่ยที่เราสร้างลงไปเนี่ยนั่นแหละเราก็ชื่อว่า ได้บุญทั้งกลางวันกลางคืนนะนี่เป็นปริยายในพระสูตรนี้ วนโรปสูตร สังยุตตนิกายสคาทวรรคนำมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟังก็คงจะ ไม่ไม่ได้อธิบายเนื้อความในอรรถกถาทั้งหมด คิดว่าคงจะสมบูรณ์ดีพอสมควร ขออนุโมทนาบุญ รู้โยมจะได้ความรู้ด้วยนะเพราะว่าปัจจัยสี่เนี่ยไม่ใช่จะมีเฉพาะ ภิกษุ โยมก็ก็ควรจะรู้เหมือนกันเอาวันนี้ก็คงสมควรแก่เวลาอนุโมทนาบุญกับท่านทั้งหลาย บุญอันใดที่ท่านทั้งหลายกระทำบำเพ็ญอันดีแล้ว บุญนั้นจงเป็นพระว่าปัจจัย เป็นอุปนิสัยให้ท่านทั้งหลายเข้าถึงกระแสแห่งธรรม กล่าวคือบรรลุพระนิพพานในกาลไม่เนิ่นช้าทุกคนทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุ